แต่มันอยู่ในรูปแบบที่มันง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำสมการสมการหนึ่งนะครับ ที่นักคณิตศาสตร์ทั่วโลกหลายๆคนเลยนะครับ ต่างก็ยกให้เป็นสมการที่สวยที่สุดในคณิตศาสตร์นะครับ สาเหตุที่มันสวยที่สุดไม่ใช่เพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบที่มันยากนะครับ แต่มันอยู่ในรูปแบบที่มันง่ายๆนะครับ แต่ว่ามีค่าที่สำคัญสำคัญทางคณิตศาสตร์อยู่ ห้า ค่าเลยนะครับ รวมกันในสมการนี้นะครับ สมการนี้เรียกว่าสมการของออยเลอร์นะครับ หรือว่า Euler formula equation นะครับ สูตรของออยเลอร์นั่นเอง ก็สำหรับสมการต่อไปนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ขอแนะนำค่าคงที่ที่มีชื่อเสียงทางคณิตศาสตร์ก่อนนะครับ ก็คือค่าพายนะครับ ค่าพายนี้เป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ หมายถึงว่าจะเป็นค่าของที่มีทศนิยมแบบไม่ซ้ำแล้วก็ไม่รู้จบนะครับ เรารู้ว่าค่าพายมีค่าประมาณ สามจุด
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองเก้า
ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือค่าแรกนะครับ ค่าพายนั้นก็จะถูกใช้ในเรื่องของวงกลมนะครับ กำเนิดมาจากเรื่องของวงกลมเลย ช่วยในการหาความยาวเส้นรอบวง หรือว่าพื้นที่ของวงกลมนะครับ ค่าคงที่ค่าต่อไปนะครับ ที่อาจารย์จะแนะนำให้รู้จักก็คือค่า e นะครับ ค่า e หรือว่าจำนวนธรรมชาตินะครับ บางคนเรียกว่าจำนวนของออยเลอร์นะครับ เพราะว่ามันใช้ตัว e เหมือนชื่อของออยเลอร์เลยนะครับ แล้วก็ออยเลอร์เป็นคนที่ศึกษาค่า e เยอะมากนะครับ คนหนึ่ง
อย่างไรก็ตามออยเลอร์ไม่ใช่เป็นคนค้นพบค่า e นะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ศึกษาค่า e อย่างเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ค่า e นี่มีค่าประมาณ สองจุดหนึ่ง สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่า e นั้นถูกใช้ทางแคลคูลัสด้วยนะครับ คือจะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ ถ้าเราพิจารณาฟังก์ชัน e ยกกำลัง x นะครับ แล้วเราเอาไปหาอนุพันธ์มันจะได้เท่าเดิมนะครับ คือได้ e ยกกำลัง x หรือพอหาอนุพันธ์ของ e กำลัง x ได้เท่าเดิม การเอาไปอินทิเกรตมันก็เลยได้เท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าบวกด้วย c นะครับ เวลาหาอินทิเกรต ค่าต่อไปนะครับก็คือค่า i นะครับ i นี้คือจำนวนจินตภาพนะครับ เกิดมาจากการพยายาม หาคำตอบของสมการ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ เวลาเราจะหาค่า x เราก็ต้องย้ายหนึ่งไปลบก่อนนะครับ คือเอาหนึ่งไปลบทั้งสองข้าง ก็ได้ x ยกกำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง x ตัวเดียวนะครับ จึงมีค่าเท่ากับรากที่สองของลบหนึ่งนะครับ จำนวนนี้ไม่ใช่จำนวนจริงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเลขใดเลยนะครับ ที่มายกกำลังสองแล้วเท่ากับลบหนึ่งได้นะครับ
จึงตั้งชื่อมันว่าเป็นส่วนจินตภาพนะครับ เราเอาส่วนจินตภาพมารวมกับส่วนจริงก็จะเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนนะครับ
i ก็คือตัวนั้นนั่นเองนะครับ ก็คือรากที่สองของลบหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เลขศูนย์นั้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์การบวกของจำนวนจริง และจำนวนเชิงซ้อนทุกๆจำนวนนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าอาจารย์เอาค่า a นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใดๆก็ตาม มาบวกกับศูนย์มันจะมีค่าเท่ากับ a เสมอนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าเอกลักษณ์การบวกนะครับ ศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวก ส่วนเลขต่อไปนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มีความสำคัญเช่นเดียวกับศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาหนึ่งนะครับมาคูณกับจำนวนจริงใดก็ตามนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับจำนวนเดิมนั้นเสมอนะครับ ไม่ว่า a จะเป็นเลขอะไรก็ตาม ทั้งจำนวนจริงและจำนวนเชิงซ้อนนะครับ
หนึ่งนะครับ จึงถูกเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์การคูณ
ทั้งห้าตัวนี้นะครับ ออยเลอร์สามารถนำมาประกอบกันเป็นสมการสมการหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบเรียบง่ายเลยนะครับ สมการนั้นก็คือ e ยกกำลัง i พายบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ นี่ก็คือ Euler formula equation นั่นเองนะครับก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของสมการที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในสมการที่สวยที่สุดในคณิตศาสตร์เลยนะครับ ก็ฝากกดปุ่มถูกใจนะครับ แล้วก็ปุ่มติดตามช่อง Master N ด้วยนะครับ เพราะคณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลขนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ